ผมเป็นนักแสดงอิสระ ที่ได้หนังได้รับรางวัลที่คานฝรั่งเศสนะฮะเรื่องสัตว์ประหลาดแล้วก็ หลังจากนั้นมาผมก็มาเป็นผู้ผลิตอิสระอีกให้กับไทย PBS มันถึงจุดหนึ่งที่พอมีครอบครัวมีลูก แล้วกลับบ้านมาก็มาปลูกเนี่ยมาทำแปลงเองอะไรเองเลยครับ การดูแลเนี่ยการปลูกของผมเนี่ยผมจะใช้ขี้วัวหรือมูลวัวเนี่ยเป็นหลักผมจะเอาขี้วัวมากองไว้เลยนะฮะตรงนั้นเสร็จปุ๊บ ในการเตรียมดินเนี่ย พื้นดินเนี่ยผมจะใช้ เขาเรียกว่าควายยิ้มลากเพราะพื้นที่มันเล็กไม่สามารถเอารถไถเข้าได้ควายยิ้มลากยกล่องขึ้นมาพอยกล่องขึ้นมาปุ๊บเราเอาจอบแหวะออกให้มันเป็นร่องกลาง แล้วข้างๆก็จะเป็นสามเหลี่ยมเขาเรียกว่า หลอกหญ้า ภาษาที่ผมได้เรียนรู้พวกเกษตรมาก็เรียกหลอกหญ้าแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาแกลบใส่ในร่องกลางแล้วก็จะเอาขี้วัวใส่ไปในนี้แล้วเอาน้ำหมักที่เราหมักไว้ลาดนี่อันนี้คือการเตรียมดินก่อนนะเตรียมดินก่อน แล้วก็เอาฟางกบทำให้ดินเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นไอ้ช่วงที่เตรียมนี้นะเราก็จะเพาะเมล็ดเขาเรียกว่าเพาะต้นอ่อน เมล็ดในการเพาะของเราเนี่ยมันจะอยู่เขาเรียกอนุบาลรวมเพาะเมล็ดตรงนั้นน่ะ อยู่ประมาณ15วัน15วันนั่นหมายความว่าเราเตรียมดินไว้ตรงนี้บ่มดินห่มดินตรงนี้15วัน พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บกล้าได้15วันเราก็จะเอากล้ามาลงในร่องนี้ให้ปุ๋ยของเราก็คือผมง่ายมากเลยฮะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับน้ำหมักที่ผมหมักไว้น้ำหมักก็คือจะมีพวกเศษอาหารทั้งหลายเลยนะฮะที่เรากินในครัวเรือนเนี่ยเราใส่ถัง ใส่ไปนิดหน่อยแล้วก็น้ำซาวข้าว แล้วก็เอากากน้ำตาลเหยาะลงไปใส่เลี้ยงมันเรื่อยๆแล้วก็ใช้พอด2ผสมน้ำใส่ถังฉีดด้วยก็ได้หรือว่าจะใช้ในฝักบัวลาดโคนก็ได้เห็นไหมฮะงามนะแต่ถ้าผักนอกหรือ พวก green oak red oak เนี่ยแมลงไม่ยุ่งเลยนะครับ แต่ผมไม่ประมาทนะ ผมก็ใช้น้ำส้มควันไม้ในการฉีดด้วยทุกๆครั้งไล่หรือ ผมใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านที่ผมใช้อยู่ณเวลานี้คือ ผมจะก่อไฟทุกเย็น ก่อไฟเราสังเกตเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคนสมัยก่อนทำไมเขาก่อไฟอ่ะเขาไล่แมลงนั่นหมายความว่าผักตรงนี้ผมก็จะก่อไฟเกือบทุกวันที่เกษตรมีพอดอแจกฟรีก็เอาพอดอมาทำปุ๋ยหมักแล้วก็มาปลูก ปลูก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  เหลือจะกินขายไม่ได้ไม่มีใครซื้อ นะขายไม่หมด พอดีมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ โรงพยาบาลอ่ะขับรถเข้ามาในสวนผม เขาบอกว่าเกษตรอำเภอแนะนำ คุณช่วยเอาผักเนี่ยไปขายที่โรงพยาบาลหน่อย อันนั้นเลยเป็นจุดที่ทำให้ผมมีรายได้จากการขายผักเลี้ยงชีพได้แล้วก็อยู่กับมันได้ทำให้คนรู้จักว่า อยากจะกินผักปลอดสารพิษ ต้องผมตอนนี้นะฮะ ปลูกผักสลัดทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น green oak red oak cos butterhead ผมก็ คิดทำเรื่องของสลัดโลขึ้นมา สลัดแล้วก็ทำน้ำสลัด เขาเรียกว่าแปรรูปจากผักเนี่ย ให้มันอยู่ในกล่อง แล้วก็จะมีคนที่ชอบกินสลัดสั่งเราบ้างหรือเราก็ขับรถไปขายตามธนาคารตามโรงพยาบาล หน่วยงานราชการออฟฟิศ วันเช้าวันพุธ เราก็จะขายผักปลอดสารพิษเขาเรียกตลาดสีเขียวที่โรงพยาบาล ทุกวันอาทิตย์เช้ามืดก็ตลาดเทศบาลได้รับการติดต่อจากท็อปมาร์เก็ต นะฮะอยู่ที่หัวหินนะอยากจะให้เราไปขายแต่ปัญหาของเราอ่ะเราทำคนเดียว เงินทุนผมก็ไม่ค่อยมีเราไม่สามารถทำ volume ที่ใหญ่ได้ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะกำลังทำโรงเรือนใหม่เดี๋ยวจะทำที่เขาเรียกบรรจุภัณฑ์เพราะว่ามันต้องเข้าสู่มาตรฐานของท็อปมาร์เก็ตว่าคุณจะเอาผักเราไปวาง shelf ที่เขาขายได้เราต้องทำ MOU กัน เราใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์เลยครับทุกวันนี้จะปลูกจะถอนจะให้ปุ๋ยจะทำอะไรผมลง Facebook ลงโซเชียลหมดเลยคนก็รู้จักมากขึ้นมันก็ทำให้ง่ายกับการขายคนมันทำได้ในครัวเรือนหมดแล้วครับทีนี้คนเราก็มองว่า เสียเวลาไปซื้อดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วง่ายมากก็คือเราใช้วัสดุที่มีอยู่มาเป็นปุ๋ย แล้วเราปลูกไม่กี่ต้นหลังบ้านนั้นก็ปลูกกินได้แล้วครับ นะ ฉะนั้น ถ้ามันยุ่งยากหรือมันไม่เข้าใจมาที่สวนผมพร้อมที่จะ แนะนำให้คำแนะนำและเรียนรู้ได้ฟรีครับ